สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ ของชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสอง พฤษภาคมนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช anel อาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี หุย ดอท ศรีวรลักษณ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ มาค่ะดวงรายเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีเมษนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะตำแหน่งตนุนะคะ คุณได้ Eight of Wands นะคะ ดูเหมือนชาวราศีเมษช่วงนี้น่าจะมีเรื่องของการเดินทาง หรือเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าที่ทำงานเกิดขึ้นนะคะนะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะ หรือว่าจะมีเรื่องของการเรียกว่าตกแต่งบ้านอาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ หรือว่าซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ซื้อที่อยู่ใหม่ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ใหม่อะไรสักอย่าง นะคะแล้วก็มักจะมีเรื่องฉุกละหุกฉุกเฉินต้องแก้ไขนะคะนะข่าวสารต่างๆที่รอคอยจากทางไกลต่างๆเนี่ยนะก็จะเริ่มเข้ามาแล้วในเดือนกันยายนนี้นะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Eight of Pentacles นะคะ อาจารย์มองเรื่องของการเงินชาวราศีเมษน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็เรียกว่ามีงานเข้ามานะคะ มีจ็อบ มีรายได้พิเศษเข้ามา ใครที่มีเรียกว่าความชำนาญส่วนตัว หรือว่ามีฝีมือทางช่างฝีมือ เอ่อเรียกว่าที่มันเป็นลักษณะของงานที่มันอาจจะหาคนทำได้ยากนะคะ ช่วงนี้จะมีคนมาจ้างนะคะนะเรียกว่าเป็นเงินก้อนใหญ่หรือว่าเป็นเงินก้อนที่เข้ามาแบบอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าการเงินค่อนข้างดีนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะ Three of Swords อันนี้ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารหรือว่าเรื่องของสัมพันธภาพกับคนรอบข้างเพื่อนฝูง หรือว่าคนสนิทใกล้ชิดพี่น้องเอาไว้สักหน่อยนะคะ เพราะสามดาบแบบนี้มันหมายถึงเรื่องของการใช้คำพูดที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะนะเราอาจจะค่อนข้างปากจัดไปนิดนึงหรือเปล่า หรือว่าพูดจาทำให้คนอื่นเขารู้สึกแย่นะคะ แล้วก็ในทางกลับกันเนี่ย ก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าช่วงนี้นะบรรยากาศมันหลายอย่างมันค่อนข้างเครียดนะ คุณอาจจะพบว่าคนใกล้ตัวคนสนิทคนใกล้ชิดเนี่ยพูดจาไม่ค่อยดีกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีมีเรื่องมีปัญหาทางใจเข้ามานะคะนะบางทีบางครั้งมาพูดกับคุณก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบรำคาญรู้สึกเจ็บใจรู้สึกแบบ เออไม่น่าจะมาคุยกันเลยแบบเนี้ยนะคะนะเผลอๆเนี่ยมากเข้ามากเข้าถึงขนาดที่เรียกว่ามีเรื่องทำให้แบบทะเลาะกันแบบเรียกว่าอาจจะตัดขาดกันเลยก็มีเหมือนกันนะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ Page of Swords นะ บรรยากาศภายในบ้านภายในที่อยู่อาศัยนะคะ จะไม่ค่อยไม่ค่อย happy ไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะคะ ใครที่มีเด็กๆบริวารอยู่ในบ้านก็จะรู้สึกเหมือนแบบช่วงนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างดื้อพูดไม่ค่อยฟังนะคะ ระวังหมาน้อยแมวน้อยหลุดออกจากบ้านนะ แล้วก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้เขาก็จะดื้อๆเหมือนเด็กเลยอะนะคะ พูดอะไรสอนอะไรก็จะไม่ค่อยสนใจเราสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้นะต่อมาในไพ่ไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าเกี่ยวใครที่มีลูกหลานบริวารต้องดูแลนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีภาระจากเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ทั้งในเรื่องของรายจ่ายเรื่องของภารกิจต่างๆนะคะ บางคนก็จะมาในลักษณะที่เรียกว่ามาให้เรารับผิดชอบชีวิตอะนะ คือโตแล้วอาจจะตกงานมาหรืออาจจะมีปัญหาชีวิตอะไรมาทำให้เราต้องรับผิดชอบหน้าที่หรือรับผิดชอบในการดูแลชีวิตของเขาด้วยนะคะ ใครที่ทำงานแล้วมีลูกน้องนะคะนะช่วงนี้ต้องดูดูงานของเขานิดนึงว่าเออปริมาณงานเนี่ยมันเหมาะสมกับช่วงเวลาที่เขามีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะเหมือนแบบยัดงานปริมาณงานให้เขาเนี่ยมากเกินไปนะคะนะก็ balance กันนิดนึง ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ Four of Pentacles แบบนี้นะคะ อุปสรรคของคุณช่วงนี้จะเป็นในเรื่องของเรื่องของท่าทีที่คุณแสดงออกต่อเรื่องต่อสิ่งต่างๆนะ คุณจะค่อนข้างกักกักตัวเองอะนะคะ ไม่ค่อยกล้าที่จะขยับตัวอะไรมากนักนะคะ หรือบางทีมีคนขอความคิดความเห็นอะไรต่างๆจากคุณนะ คุณก็เอาแบบ คือเรียกว่าเอาความเงียบเข้าสู้อะคือไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะออกความคิดความเห็นอะไรพวกนี้ด้วย ระยะนี้นะคะ คุณจะมีเงินมีรายได้อะไรต่างๆเข้ามาต้องเตือนว่าหนี้สินอะไรต่างๆก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาอยู่หรือว่าค้างคาอยู่เนี่ย ควรจะรีบๆนะคะ เอาไปจ่ายเขาซะนะ หรืออย่างน้อยเนี่ยได้ผ่อนเขาไปบ้างอะไรบ้างก็ก็ยังดีนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Nine of Wands นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้อาจารย์มองว่าคุณน่าจะค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตตัวเอง หรือว่าเรื่องของการงานเรื่องของภายในบ้านซะมากกว่านะ อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมีหัวใจมีเวลาอะไรให้กับความรักมากนัก ต่อให้มีคนมาจีบนะคะ อาจารย์มองว่าก็ยังอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ชอบ หรืออาจจะเป็นคนหน้าเดิมๆ คนเก่าๆที่เคยสร้างปัญหาเคยมีปัญหากันมาก่อนนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ Nine of Wands แบบนี้นะคะ ดูเหมือนคุณกำลังเรียกว่าใช้ความอดทนกับเรื่องของความรักอยู่มากพอสมควร นะคะ ก็เขาอาจจะเหมือน ไปเคยทำผิดอะไรมาสักอย่างนะคะนะมีชนักปักหลังอะไรบางอย่างอยู่ ช่วงนี้คุณก็เหมือนแบบนะก็เหมือนกับให้โอกาสเขานั่นแหละในการปรับปรุงตัวนะคะนะแล้วก็ คุณกำลังกำลังดูดูท่าทีหรือกำลังดูพฤติกรรมของเขาอยู่อ่ะอาจจะยังไม่ได้ไว้ใจอะไรแบบเต็มร้อยนะออกแนวจะระแวงระแวงซะด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณก็ยังไม่อยากเลิกหรือว่ายังไม่อยากไปจากความสัมพันธ์นะคะสำหรับชาวราศีเมษที่ก่อนหน้านี้นะอาจจะไปซุกซนไปคุยกับคนอื่นหรือว่าไปทำอะไรไม่ดีมาจนกระทั่งแฟนจับได้นะคะก็ต้องบอกไว้เลยว่าช่วงนี้ก็อาจจะต้องระวังตัวให้มากหน่อยนะคะเพราะว่าแฟนคุณน่ะยังจับตาดูคุณแบบเรียกว่าค่อนข้างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะถ้าหากว่าคุณไปทำพลาดอะไรมาอีกรอบเขาอาจจะไม่เอาคุณไว้เลยนะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะคนคุยของคุณช่วงนี้ดูเหมือนเขาจะกักกักตัวยังไงชอบกลนะคือเหมือนก่อนหน้านี้อาจจะมีการพูดจาอะไรกันคุยอะไรกันที่ค่อนข้างดีนะแต่พอมาถึงช่วงเดือนกันยาแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าเขาอาจจะเหมือนกักท่าทีนะอาจจะมีอะไรแล้วไม่ค่อยยอมพูดนะคะนะหรือว่า โดยเฉพาะถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วหรือว่ามีคนคุยคนอื่นด้วยเนี่ยช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยเปิดโอกาสให้คุณได้คุยหรือได้ได้ได้สานต่อความสัมพันธ์อะไรกับคุณมากนักนะคะคุณจะรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขาเขามีกำแพงกับคุณนะมากกว่าเดิมนะคะจะเข้าถึงไม่ค่อยไม่เข้าไม่ค่อยถึงตัวเขาสักเท่าไหร่ สำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะคุณได้ไพ่ The Emperor อาจารย์มองว่าชาวราศีเมษนะคะนะสุขภาพโดยรวมคุณแข็งแรงดีถ้าจะมีจุดที่บกพร่องนะคะอาจารย์มองว่าน่าก็น่าจะเป็นเรื่องของความเครียดนะคะโรคประจำตัวพวกแบบไมเกรนหรือว่าเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงนะอาจจะกลับมาจู่โจมในช่วงเวลาที่คุณเครียดเรื่องงานนะคะนะแล้วก็บางคนจะรู้สึกปวดหลังปวดเข่านะคะนั่งนานเกินไปไม่ค่อยได้ออกกำลังนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะเรื่องของผู้ใหญ่หรือเรื่องของความก้าวหน้าคุณได้ไพ่ Judgment นะคะมีโอกาสนะที่ชาวราศีเมษจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากทางไกลจากต่างประเทศนะใครที่ไปสอบแข่งขันนะคะหรือว่าไปสมัครงานอะไรที่ไหนมานะคะก็จะได้รับคำตอบได้รับการติดต่อนะคะให้เราไปเริ่มงานด้วยหรือว่ามีเรื่องของการเรียกว่าพูดคุยเพื่อที่จะวางแผนในเรื่องของการเดินทางหรือว่าเอ่อมีการประกาศผลในเรื่องของทุนอะไรต่างๆพวกนี้นะคะให้คุณได้ทราบด้วยนะคะ ต่อมานะ สำหรับไพ่ในเรื่องการงานก็อย่างที่บอกไปนะคะการงานน่าจะมีโอกาสเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ถ้วยแบบนี้เนี่ยจะอาจจะเหมือนแบบมันมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการโยกย้ายที่ตัวคุณเองก็ไม่ค่อยจะเต็มใจนักนะคะคุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องย้ายนะคะเหมือนอาจจะเป็นการย้ายภายในบริษัทตัวเองก็ได้คือย้ายเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนสาขานะคะนะแล้วก็อาจจะเป็นไปด้วยความรู้สึกที่ค่อนข้างเสียดายค่อนข้างมากนะคะ ทีนี้นะมาดูกันในภพลาภะนะคะอ่า Seven of Pentacles นะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องของโชคลาภของคุณเนี่ยช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้มาในรูปแบบของการเสี่ยงนะคะนะแต่ว่าอันนี้น่าจะมาในรูปแบบของเรื่องของการลงทุนลงแรงการลงทุนอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจารย์มองว่าก็น่าจะยังไม่เข้ามาในช่วงเดือนกันยายนด้วย อาจจะต้องรอคอยไปอีกสักเดือนหรือสองเดือนนะ เพื่อที่จะให้เรื่องของกำไรหรือว่าเรื่องของดอกผลที่เราลงทุนไปเนี่ยมันงอกเงยกว่าเดิมนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะนะไพ่ภพวินาศคุณได้ไพ่ Five of Wands นะคะระวังนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยมักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะนะของคนรอบข้างเนี่ยกดดันคุณทำให้คุณรู้สึกแบบ รู้สึก บรรยากาศรอบข้างเนี่ยมันไม่น่ามันไม่น่าทำงานนะคะนะหรือว่าทำให้รู้สึกเหมือนว่าที่อยู่อาศัยมันไม่น่าพักผ่อนมันมันมันน่าอึดอัดอยู่ตลอดเวลานะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันของคนอื่นเนี่ยนะคะมักจะทำให้คุณเดือดร้อน หรือว่ามีเรื่องของมีเรื่องของการต้องโยกย้ายต้องปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะอยู่เรื่อยๆนะคะนะแล้วก็มักจะมีคนเข้ามาหาเรื่องคุณแบบอยู่เรื่อยๆอยู่ด้วยนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงกันยานี้ของชาวราศีเมษนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย